สวัสดีคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pokeland Legends กับ ThipZester นั่นเองนะคะ กลับมาลงคลิปแล้วนะสำหรับเกมนี้เห็นมีคนถามถึงเข้ามาเยอะเหมือนกันเนาะถามว่าเฮ้ยเล่นอยู่ไหมเกมนี้เล่นอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ลงเฉยๆเนาะก็เล่นอยู่ประมาณตอนนี้เลเวลเจ็ดสิบแล้วนะคะ เพชร สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เราจะดองไว้ถึงประมาณ ห้าหมื่น นะคะ ห้าหมื่น เราจะสุ่มยักษ์เขียวยักษ์เขียวมันประมาณอ่าสองร้อยเศษนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวดูเศษก่อนเนาะนี่สองร้อยเศษถ้าเป็นของเซิร์ฟอังกฤษเนี่ยมันจะต้องใช้เพชรเยอะกว่าของเซิร์ฟไทยนะคะ ก็ดองไว้ประมาณ ห้าหมื่น เพชรนะ เราจะเอาแบบชัวร์ๆเต็มๆเลยเราไม่ใช้เศษเศษทั่วไปนะคะ ในการใช้รวมเป็นตัวยักษ์เขียวออกมานะคะ ก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสะสมให้ถึงนะ แล้วก็ตู้ยักษ์เขียวมันวนมาอีกทีเดี๋ยวจะสุ่มให้ทำคลิปสุ่มแล้วกันเนาะวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการหาตั๋วระดับสูง เอาไว้จับโปเกมอนเทพนะคะ ในเขตจับระดับสูงนั่นเองเนาะก็มีวิธีไหนบ้างนะคะ เราจะมีอยู่ประมาณสองวิธีหลักๆก็คือวิธีที่มันได้แบบชัวร์ๆนะคะ แล้วอีกวิธีนึงคือวิธีที่แบบว่าเล่นโหมดต่างๆ แล้วมันมีโอกาส มีโอกาสนี่หมายถึงแบบนานๆได้ทีนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเล่นแล้วได้ทุกวันนะสำหรับตัวในบางโหมดเนาะ มาเริ่มที่วิธีได้แบบชัวร์ๆก็คือกดมาที่อีเวนต์นะคะ แล้วก็มันจะมีตรงด้านข้างตรงนี้ถ้าใครเริ่มเล่นใหม่เนาะ มันจะมีเลเวลนะคะ เลเวลเนาะ กิจกรรมที่แบบว่าถ้าเลเวลเราอัพเนี่ยมันจะมีของแจกให้นะคะ แล้วตอนเราเลเวลห้าสิบ อันนี้มันไม่มีไม่มันไม่ขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าเราเลเวลประมาณเจ็ดสิบแล้วนะคะ เลเวลห้าสิบเนี่ยเราจะได้ถ้าเราถึงเลเวลห้าสิบนะ มันจะเป็นกิจกรรมแจกตั๋วประมาณห้าตั๋วเลยนะ แจกเยอะมากๆนะห้าตั๋วนะ แล้วก็เก็บสะสมไว้เรื่อยๆนะ รอแบบถ้าอยากได้ลูเกียหรือดกวายเนี่ยเอาไว้สักสิบกว่าตั๋วค่อยรีเนาะในสภาพอากาศที่มันมานะคะ แนะนำเลยนะ อย่าเพิ่งแบบได้ สองสาม ตั๋วแล้วรีมันไม่มีทางเจอหรอกนะทุกคน นี้แบบได้ชัวร์ๆคือตอนเลเวลเราถึงห้าสิบนะ เราจะได้ห้าตั๋วนั่นเอง แล้วก็อีกวิธีนึงนะคะ ก็คือกดมาตรงนี้นะคะ ตรงการใช้เพชร การใช้เพชรเนี่ยมันจะวนไปเรื่อยๆนะคะ มันจะไม่เหมือนเดิมนะ บางทีมันก็มีบางทีก็ไม่มีนะสำหรับตัวระดับสูง อันนี้ สองพัน เพชรจะได้หนึ่งตัวนั่นเองนะคะ แล้วอีกวิธีนึงแบบชัวร์ๆอีกวิธีก็คือกดมาที่ตู้สุ่มนะคะ แล้วก็ตู้สุ่มด้านขวามือเลยนะ ที่ใช้เพชรในการสุ่ม เราสุ่มสิบครั้งหนึ่งรอบเนี่ย เราจะได้ชัวร์ๆอยู่แล้วคือหนึ่งตัวนั่นเองเนาะ แต่ถ้าใครแบบบางรอบเนี่ยก็อาจจะดวงดีหน่อยคือ สองถึงสาม ตัวมานะคะ อย่างน้อยๆถ้าทุกคนสุ่มสิบครั้งหนึ่งรอบนะคะ ก็หนึ่งตัวจะได้ประมาณหนึ่งตัวนั่นเองเนาะ ก็สำหรับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบสุ่มเยอะๆก็จะได้ตัวเยอะนะคะ ก็รอตัวที่เราต้องการตัวเทพโปเกมอนเทพที่เราต้องการก็สุ่มได้นะทุกคนเราจะได้ตั๋วมาเพิ่มเอาไว้จับพวกลาติออสพวกลูเกียลาติออสลาติอาร์ตนะคะลูเกียนกวายตัวที่เราอยากจะได้นั่นเองเนาะ อ่ะวันนี้ก็ แบบชัวร์ๆผ่านไปแล้วนะคะ เอาแบบที่แบบมีโอกาสที่จะได้บ้างนะว่าเล่นโหมดไหนมีโอกาสที่จะได้บ้างเนาะก็เคยได้มาก็เลยพูดได้นะทุกคนอ่าเล่นโหมดไหนนะคะ ก็คือโหมดนี้ Pokemon Legends นะคะ กดเข้าไปเนาะอันนี้เนี่ยเป็นบางครั้งมีโอกาสก็คือมีโอกาสเป็นบางครั้งไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกวันนะคะ ก็เล่นไปก็เคยได้อยู่ได้ตั๋วระดับสูงอยู่นั่นเองนะโหมดนี้โหมดต่อมาก็คือ Battle Tower นะคะ ตรงนี้เลยนะอาจะมีกล่องพอเปิดกล่องออกมาก็จะมีโอกาสที่จะได้อ่าตั๋วระดับสูงนั่นเองเนาะแล้วก็ถัดมาเลยนะคะก็คือตรงกิวตรงนี้นี่เราสามารถกดกวาดล้างได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะเรามีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะได้บางบางวันเนี่ยได้เป็นเหยื่อนะคะ เป็นเหยื่อที่เอาไว้จับโปเกมอนก็มีนะคะ ก็ตรงนี้เลยนะ อันนี้มีโอกาสอ่าแล้วก็แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือ Cross Server Team ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเนาะอันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกันนะคะ เรากดไปสู้ไปนะ มันจะได้เป็นกล่อง drop เป็นกล่องออกมา แล้วเราไปเปิดในกระเป๋าก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็นพวกตั๋วระดับสูงบ้าง ตั๋วแบบระดับต่ำบ้างนะคะ หรือเป็นเพชรเป็นเงินบ้าง ถ้าเราเปิดออกมานะในสำหรับในกล่องเนาะ อีกโหมดหนึ่งก็คือตรงนี้ตรงที่มันจับเวลานะคะ ก็คือ World Boss หรือตีบอสนั่นเองนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้เป็นตั๋วระดับสูงออกมานะคะ คือที่บอกว่ามีโอกาสทำไมแบบมีโอกาสมีโอกาสมันนานๆมันจะได้ทีนะทุกคนสำหรับมีโอกาสเนาะก็เลยบอกว่า <laughs> เป็นแบบโหมดที่มีโอกาสที่จะได้ อันที่มันได้ชัวร์ๆก็ช่วงต้นคลิปเนาะแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีช่วงวงล้อตรงนี้นะคะ มันจะมีแบบใช้เพชรในการหมุนได้ทั้งตั๋วระดับสูง ได้ทั้งพวกของอัพต่างๆนะคะ ถ้าแบบโชคดีก็อาจจะได้ตั๋วระดับสูงเนาะในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะเข้ามานะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวิธีการหาตั๋วระดับสูงนะ ถ้าใครมีวิธีไหนเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะ จะได้เป็นประโยชน์แก่คนอื่นๆด้วยเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกม Pokeland Legends อีกคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ